ศาสนาขงจื๊อ เป็นลัทธิปรัชญาและจริยศาสตร์ที่เน้นเรื่องมนุษยธรรม ความกตัญญู และความสัมพันธ์ในสังคม ลัทธิทางปรัชญาและจริยธรรมที่วางรากฐานโดยขงจื๊อ โดยเน้นการดำเนินชีวิตที่สงบสุขในสังคม ด้วยหลักการของมนุษยธรรม ความสามัคคี และจริยธรรมผ่านการเคารพบรรพบุรุษ และปฏิบัติตามพิธีกรรม แม้จะไม่เน้นการนับถือพระเจ้าในรูปแบบของศาสนาอื่น แต่ก็มีแนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้าและสวรรค์อยู่บ้าง โดยเฉพาะในเชิงเทววิทยาและพิธีกรรม เช่น จีนจัดพิธีคารวะรำลึกวันคล้ายวันเกิดยอดปราชญ์ขงจื๊อ หลักการสำคัญ ความเมตตา เหริน การรักผู้อื่นและใส่ใจผู้อื่นเหมือนที่ตนเองปรารถนาให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อตน เช่น ชินจังช่วยเหลือกัปปะ เหมือนที่ชินจังอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อชินจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยโอ้ กัปปะเหรอ เออเป็นอะไรไหมอ่ะมีแผลด้วยนี่ เอ๊ะ โอ้ แล้วครับ
<laughs> ดีมากจ้ะ
ผมพากับปะคุงมาด้วยล่ะ
เหรอยินดีต้อนรับจ้า ฮะ
นี่แม่ครับกับปะคุงเขามีแผลด้วยอ่ะ
เอ๊ะตายแล้ว อันนี้จ้ะปิดซะไม่เป็นไรแล้วนะ
ความชอบธรรม อี การกระทำที่ถูกต้องตามศีลธรรมและมีความชอบธรรม เช่น ชินจังเก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วนำไปให้ตำรวจประกาศเจ้าของ
แกล้งตายที่บ้านเนเน่จังอะ
ไม่ไม่เอา
เอาแต่ใจตัวเองจริงๆเฮ้
เอ๊ะ
กระเป๋าตังค์เล่นแกล้งตายอยู่อ่ะ
ตกอยู่ตั้งหากแล้ว
โอ้
เงินเพียบเลย
ยินดีต้อนรับจ้ะ
ผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้เลยเอามาส่งอะครับ
เอ๋
เออ เอามาส่งร้านขนมก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
โอ้โอ้ งั้นเอาช็อกโกบีกับไอศครีมแล้วก็
เฮ้ยไม่ใช่สิ
เออ
ต้องมาส่งที่ป้อมตำรวจให้เรียบร้อยสิ
โอ้โอ้
มีธุระอะไรอ่ะ
มีกระเป๋าตังค์ตกอยู่เงินเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ เอาของตกมาส่งอย่างนั้นเหรอ อ่ะเข้าไปข้างในเลย
จารีตประเพณีหลี่ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานะและบทบาทในสังคม หมีสามตัวจัดงานคริสต์มาสช่วยให้สมาชิกในสังคมมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ลดความขัดแย้ง
ให้ตาย
นี่คริส นายจะเอาวีแกนน็อกไหม ไม่ใส่ไข่ แต่ก็ยังเป็นน็อก
ไม่ไม่เอา
ความกตัญญู การเคารพและดูแลบิดามารดาและผู้มีพระคุณ เช่น ชินจังกางร่มไปรับแม่
ของก็พรุงพรังจนไม่น่ากางร่มไหวเลย ถ้านั่งแท็กซี่กลับของลดราคาก็หมดความหมาย โอ้ยโชคไม่ดีเลยแฮะ
แม่ครับ
ฮะ
ว่าไง
ชินจัง
ผมมารับแม่กลับบ้านน่ะ
เอ๊ะ
ความเชื่อและแนวคิด การพัฒนาตนเอง ความสัมพันธ์ในสังคม การศึกษา ความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้า การบูชาบรรพบุรุษ การยอมรับและการปฏิบัติ การปฏิบัติควบคู่กับศาสนาอื่น ชาวจีนหลายคนนับถือศาสนาขงจื๊อควบคู่ไปกับศาสนาอื่น เช่น พระพุทธศาสนา หรือศาสนาพื้นบ้าน อิทธิพลทางวัฒนธรรม มีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมจีนและประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออก